สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมสวนยางพาราที่ต้องการที่จะนำเสนอสภาพแวดล้อมให้กับคุณผู้ชมที่สนใจสวนยางพาราครับ อยู่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ แปลงด้านหลังของธาราตรงนี้นะครับเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ ห้า ตารางวา นะยางพาราครับพร้อมกรีด นะเก็บผลผลิตไปจำหน่ายขายได้เลยครับ ยางพารา เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเดินชมสภาพแวดล้อมนะครับภายในแปลงตรงนี้ นะที่ของเราครับห่างจากถนนทางหลวงชนบทเข้ามานะจะเป็นทางคอนกรีตแบบนี้ นะมาจนถึงแปลงของเราครับ ไฟฟ้าถึงหน้าแปลงครับไฟฟ้า นะมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับมุ่งหน้าจังหวัดสระแก้ว ที่ของเราครับจะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเข้าไปประมาณสิบกิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมมาจากกรุงเทพมหานครครับจะอยู่ฝั่งซ้าย ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถนนยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้าครับไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว จากแปลงของเราครับไปด่านชายแดนตลาดโรงเกลือ ด่านปอยเปตด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศครับระยะทางประมาณเก้าสิบกิโลเมตร แปลงของเราครับจะเลี้ยวซ้ายห่างจากถนนสี่เลนเส้นสามสิบสามครับเข้าไปอีกประมาณสิบกิโลเมตร ผ่านถนนทางหลวงหมายเลขสองพันสามสิบสองครับ การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร สภาพพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ครับสวนยางพาราเต็มแปลง สวนยางพารานะครับในพื้นที่ตรงนี้จะมองเห็นวิวเขา ซึ่งจะเป็นแขนงของเขาใหญ่ครับ ที่ของเราจะห่างจากถนนทางหลวงชนบทเส้น สองพันสามสิบสอง ครับเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทางเข้ามาเป็นทางคอนกรีตครับมีเพื่อนบ้าน ขับมาอีกหนึ่งร้อยเมตรครับก็จะสิ้นสุดถนนคอนกรีตจะเป็นถนนลูกรังแล้วนะครับทีนี้ นะที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือครับ นะอยู่ตรงมุมเสาไฟฟ้าตรงนี้นะฮะที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวาทั้งแถบ ที่ของเราจะติดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ หน้ากว้างประมาณสามร้อยแปดสิบเมตรหน้ากว้างประมาณสามร้อยแปดสิบเมตรครับรูปแปลงครับตามโฉนดคุดแดงนสสี่จตามรูปนี้เลยนะครับ ติดถนนสามด้านนะด้านที่กว้างที่สุดก็คือประมาณสามร้อยแปดสิบเมตร นะครับยางพาราครับพัน เค สองห้าหนึ่ง อายุยางที่ปลูกไว้ประมาณสิบปีแล้วนะครับ ถนนคอนกรีตครับถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นเส้นคู่ขนานกับถนนทางหลวงชนบทที่เราเข้ามาครับ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถมาต่อยอดได้เลยครับตรงนี้จ้างพนักงานกรีดยางครับ ที่ดินก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี แปลงนี้เจ้าของขายเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อไร่ครับ สี่สิบหก ไร่ สวนยางพาราทั้งแถบครับในเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ตรงนี้ ที่จะเป็นที่สูงนะครับแล้วก็จะค่อยๆ slope ลงนะฮะตามทางที่ธาราเดินลงไปตรงนี้ครับ จะ slope ลงเรื่อยๆนะฮะส่วนท้ายแปลงฝั่งนู้นนะครับก็จะมองเห็นวิวเขา สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับ สวนยางพารา จะซื้อเก็บเก็งกำไรซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับ ซื้อไว้เตรียมวัยเกษียณ ซื้อไว้เข้าโครงการคาร์บอนเครดิตกับรัฐบาลก็ได้ครับแปลงนี้ ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว พื้นที่โอโซนครับ เป็นพื้นที่กรีนโซน อยู่เขตสีเขียวนะห่างไกล โรงงานอุตสาหกรรมครับ เหมาะมาทำบ้านสวนบ้านพักอาศัย ถนนที่ธาราเดินอยู่ตอนนี้ครับก็คือถนนทางลูกรังสาธารณประโยชน์ครับแปลงของเราจะอยู่ฝั่งขวา ส่วนแปลงฝั่งซ้ายครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเจ้าของครับ สภาพพื้นที่ครับตอนนี้ธารากำลังเดินลงเนิน สโลปลงเล็กๆครับอายุยางพาราครับที่ปลูกไว้ประมาณสิบปี ด้านหน้าแปลงตรงนี้ครับเดินลงเนินลงไปเจ้าของแบ่งปลูกเป็น สวนมะม่วงครับเนื้อที่ที่ปลูกมะม่วงประมาณสี่ไร่ คุณผู้ชมที่สนใจครับที่ดินแปลงนี้ครับเนื้อที่สี่สิบหกไร่พื้นที่ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วที่ดินแปลงนี้ครับจะติดจำนองขายฝากนะเราต้องไปไถ่ถอนแล้วก็มานัดโอนกรรมสิทธิ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าคุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หกครับ หรือจะทักเป็น ไลน์เข้ามาเพื่อที่จะให้ธาราส่ง location ส่งเอกสาร รูปแปลงรูปโฉนดให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจ ได้รับชมก่อนตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงตรงนี้แปลงนี้ครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้ามาอุดหนุนมาสนับสนุนกิจการของท่านธุรกิจของท่านอย่างล้นหลาม ทำหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนพาคุณผู้ชมรับชมสภาพพื้นที่แปลง สี่สิบหก ไร่สวนยางพารา พื้นที่ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วไว้เพียงเท่านี้ โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ